สวัสดีครับผมปองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้เปลนะครับ เป็นเก้าอี้เปลที่ผมเห็นมาจาก TikTok นะครับ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นมาหลายรอบแล้ว ไอคนนั่งเนี่ยหน้าตาฟินมากเลย มันดูแบบนั่งสบายมากเลย แล้วก็เป็นเปล แต่ผมมีคำถามมากเลยนะครับว่าแบบ มันสบายจริงเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลย ซื้อมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมอะ ลองกางนั่งดูแล้ว ผมมีคำตอบนะครับ ถ้าจะให้ใบ้นะ ตัวเนี้ย ผมซื้อมานานแล้วนะครับ มีใครเคยเห็นผมเอามาใช้ปะ <laughs> ครับสำหรับคนที่เคยดูช่องผมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ข้างในนี้นะครับ ก็มีตัวเบาะ นะครับ แล้วก็มี ขาเก้าอี้ มีแค่นี้เลย มีเบาะแล้วก็ขาเก้าอี้ ขาเก้าอี้ก็ประกอบตรงไปตรงมาเลยมา เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ก็ ปลดนะครับ ปลด ปลดตัวรัด ตัวรัดนี่คือมันหลุด มันหลุดมาอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราก็ ประกอบ ประกอบ ครับ ประกอบ ประกอบ <laughs> ตรงไปตรงมามาก นี่ เราก็ แน่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอานี้นะครับ แขวน โดยการ เสียบลงไป แบบนี้ เห็นแล้วอาจจะช็อกนะครับเฮ้ย แค่นี้เลยเหรอ แล้วยังไงต้องกายกรรมเหรอ ต้องกายกรรมเหรอ อ่าตรงนี้นะครับมันปรับได้นี่นะครับแบบนี้นะครับ มันจะ เดี๋ยวค่อยๆลูดลงมา นี่ อ่ามาลองนั่งนะครับ นั่งแล้วก็ สบายไหม ก็ ก็นั่งได้ไม่แย่นะครับแต่ที่เขาโฆษณาเนี่ยคือมันแบบนอนได้นี่มีที่รองหัวด้วยนะ นอน อ๋อนอนนี่นี่ค่อยๆยืดได้นี่ฮะผมปรับยืดได้เองเลยนะ อืมโอ้แดดเข้าหน้าอีกห่วย อืม โอ้โหน่ากลัวว่ะ นอนได้ไหม ก็ได้นะ เสียวเล็กน้อย อืม ถ้าอยากจะนั่งตรงก็แค่ลุกขึ้นมานะครับมันก็จะกลับมาที่ตรงให้ถ้าอยากจะ ให้มันนอนเนี่ยก็คือ เราดึงอย่างนี้นะครับแล้วเอาตัวดันดันมันขึ้นไปมันก็จะค่อยๆนอนให้ นะครับ ประมาณนี้ อืม อ่ะ นั่งนะครับนั่งก็เป็นแบบนี้ เขย่า ได้ไหมผมหนักแปดสิบโลอ่ะเนี่ยผมขาลอยเลยนะครับก็แข็งแรงอยู่แข็งแรงแข็งแรง เอ่อ ถ้าอยากจะ เอนใช่ไหมก็อย่างที่บอกนะ อ่ะดันตัวไป ปึ๊บ อืม สบายไหม สบายไหม ก็ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะเมานะ ไม่รู้ แล้วมันก็ห่อห่อ อยากตรงนะครับก็ลุกขึ้นมา ได้เลย ก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ มี ที่ใส่ของ นะครับ อืม ก็ เทียบกับขนาด ก็ใหญ่อยู่หมายถึงว่าถุงอะแพ็คแล้วก็ใหญ่อยู่ นั่ง ถามว่านั่งกินข้องกินข้าวได้ไหมเออมันก็มีข้อดีนะผมว่าแบบผมเอียงมาอย่างเงี้ยผมก็กินได้นะครับผมอยากจะพักผมก็ ก็พิงกลับมา เออ เออมันดีกว่าตอนที่ผมลองที่บ้านเว้ย แต่ก็ แล้วแต่คนชอบอะเออถ้าคนที่ชอบแบบอะไรเป็นเปลๆอย่างเงี้ยนะ ผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะ ไหนผมยกขาขึ้นเลย ฮึบ นอนแบบยกขา เฮ้ย น่ากลัวว่ะ โอ้ โอ้ โอ้ผมเห็นเขาทำท่าอย่างนี้นะ เขาดูสบายมากเลยนะแบบนี้อืม โอ้ โอ้ มันก็ไม่ล้มนะน้ำหนักมันก็ลงนะ อืมอ๋อทำตัวเหมือนสบายมันก็ไม่แย่ว่ะ เออพอมันเริ่มชินมันก็ไม่แย่นะ ก็ เอางี้ สบายเท่าที่ดูในโฆษณาหรือเปล่าของเขาโฆษณานะครับเขาก็ต้องทำมันสบายนะครับไม่งั้นใครจะซื้อ ถามว่าใช้จริงโอเคไหม ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ ผมจะเอามาใช้อีกไหม ไม่แน่ ก็อาจจะใช้หรืออาจจะไม่ใช้นะครับผมว่ามัน ไม่รู้สิเป็นเปเลยดีกว่าไหม เออไม่รู้ไม่อยากเขย่ามากเลยกลัวมันหัก ก็ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์นะครับเอ่อใครอยากได้ลิงก์ ซื้อจากที่ไหนเดี๋ยวผมกลับไปหาก่อนนะครับว่าซื้อมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าผมเคยกางที่บ้านแล้วลองนั่งดูแล้วแบบ ไม่มีใครที่บ้านแบบชอบอ่ะ ก็เลยไม่เคยใช้เลยนะครับมีครั้งนี้อ่ะเออไหนๆซื้อมาแล้วเอามาลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อคนจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ผมรีวิวหรือเปล่านะคือ กางง่ายนะครับกางง่ายนั่งได้เปลี่ยนอิริยาบถได้หลายอย่างล้มไหมไม่ล้มนะครับรับน้ำหนักได้ไหมผมหนักแปดสิบก็ได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้ดูใกล้จะพังนะ เออ ไม่มีคำตอบให้อะ แต่ว่าอย่างที่บอกผมว่าผมนั่งตัวอื่นดีกว่า เออแต่ตัวนี้แย่ไหม ก็ไม่ได้แย่ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบแหมเก้าอี้มีตั้งหลากหลายใครๆก็ชอบคนละแบบนะครับก็ประมาณนี้ครับใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ